จังหวัดหนองคายรณรงค์ปลอดไฟป่าและลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมตามโครงการรณรงค์จังหวัดหนองคาย ปลอดไฟป่าและลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดหนองคาย เมื่อช่วงเช้าวันที่ 7 เมษายน 2565 ที่โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดหนองคาย ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ตามโครงการรณรงค์จังหวัดหนองคายปลอดไฟป่า และลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น กิจกรรมตามโครงการรณรงค์จังหวัดหนองคายปลอดไฟป่า และลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ทั้งนี้ได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับคำสั่งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดหนองคาย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การสาธิตการใช้ประโยชน์จากตอซังข้าว และวัชพืชที่เหลือจากการเกษตร เพื่อลดการเผาในที่โล่ง การสาธิตการใช้อุปกรณ์และการดับไฟป่า การสาธิตการทำเสวียนรักโลก การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ โดยการปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์ และการทำแนวกันไฟ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดหนองคาย เครือข่ายทสม นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ รวมทั้งสิ้นกว่า 200 คน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวถึงสถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดหนองคาย
ต้องขอแยก2ประเด็นนะครับว่าเรื่องสถานการณ์ไฟป่านะครับณปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์ไฟป่าเรายังไม่มีเลยนะครับผมครับส่วนฝุ่นละออง 2.5 นะครับท่านก็ทราบอยู่ก็ต้องช่วยกันนะครับก็สิ่งหนึ่งนะครับวันนี้เช่นกันเป็นของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จัดโครงการเป็นการเชิญป้องปรามแล้วก็เชิญทำแนวกันไฟซึ่งแนวกันไฟเนี่ยสามารถป้องกันความเสียหายได้อย่างสูงนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนเราลงพ่อแม่พี่น้องนะครับลดละเลิกเผาในช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับผมก็ขอความกรุณานะครับว่าถ้าใครอยากติดต่อความรู้เรื่องต่างกระทรวงเกษตรนะครับก็อยากให้ลดการเผาที่นานะอาจจะเป็นเก็บฟางเก็บอะไรนะครับหรือปลูกหญ้าปออะไรต่างๆนะครับก็กราบเรียนช่วยกันนะครับเพื่อการลดลงฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างยั่งยืนครับผม
ชุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน